ที่รัฐบาลเห็นด้วยหรือไม่ ใจเย็นสักนิดนะครับ คำว่าขี้โกงคำว่ารวยแล้วโกงคำว่าหนีคดีคำว่าติดคุกก็ท่านพูดอย่างนี้มากี่ปีแล้วล่ะ พูดมากี่ปี แพ้ซ้ำซากแพ้ไม่เข็ด ยังเดินอย่างนี้ต่อไปผมเรียนเลยรอบหน้าผมชนะ150ประชาชนก็รู้นี่ครับ รัฐบาลทำอะไรก็ต้องระมัดระวังต้องคำนึงถึงความถูกต้องชอบธรรมมีรัฐบาลที่ไหนอยากให้พี่น้องประชาชนสองฝ่ายมาฆ่ากัน แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมเป็นคนขี้กลัว ท่านรัฐมนตรีสาธิตจำไม่ได้เหรอ ผมเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยไปที่จังหวัดกระบี่ ญาติพี่น้องแถวนั้นนะ มาประท้วง 3-4 พันจะเข้าไปโรงแรมทุบตีผมจะกระทืบผม ตำรวจเต็มอสเต็ม หน่วยข้าราชการเต็มบอกผมไม่สู้บอกให้ปราบบอกให้คัดค้านคัดค้านต่อสู้ขัดขืนผมบอกไม่ได้ ทะเลาะกับประชาชนไม่ได้ผมใช้วิธีไงรู้ไหมผมหนีออกมาตอนเช้ามืด แล้ววันนี้ผมจะอยากเหรอไม่มีความขัดแย้งแต่พี่น้องประชาชนที่ไม่เข้าใจที่สงสัยจะเป็นประโยชน์ส่วนตัวส่วนตนใครได้ประโยชน์เท่าไหร่ผมจะเอาอะไรมาตอบหรอครับ ยังตอบไม่ได้ เพราะยังไม่สำเร็จ ยังไม่เรียบร้อย มันก็หาจุดไม่ได้แต่เมื่อเรียบร้อยมาแล้วก็มีคณะกรรมการอีกชุดหนึ่ง ผมตอบไปก็ซ้ำซากแต่ยืนยันกับท่านประธาน และท่านรัฐมนตรีสาธิตพี่น้องประชาชนที่อยู่ทางบ้าน รัฐบาลทำโปร่งใส ไม่ได้เป็นประโยชน์เฉพาะผู้หนึ่งผู้ใด แล้วอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมาย การเมืองมันเท่ากันนะท่านประธาน นักการเมืองไม่มีใครกลัวใครฮะถามมาก็ตอบไปด่ามาก็ด่ากลับขอบพระคุณครับท่านประธาน